ไหนเราหน่อยวะ โอ้ยอยู่นี่เอง ไหนเรา เกิดยังเกิดยัง เกิดยัง เกิดยัง ต้นไม้อะ
น่าจะยังนะ
วิลเลสละเฮ้ย
น้อง
ฮะ
ไปตึงเลย
ติเลย
ไม่น่าสละ
ต้นตะโก เอา
ครับ
สั่งมาให้แล้ว คือบอลนี้ยกได้กี่ตันนี่ ดีไหม ตัวนี้ดีไหม
อันนี้
กี่ตัน
สามเมตร
ฮะ นี่ครับรดน้ำต้นไม้ก่อน
สามเมตร นี่
สี่ตัน
สี่ตัน
สี่ตันยาวสามเมตร สบายสบายเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เลยยกไม่ถลอกแน่ทีนี้ ไม่มีรูดครับรอเอาไปห้อยไป ไปห้อยเลยห้อย สวมมาตัวนี้เลยเด้อ ถอนยัง ฮะ ถอนยัง ยัง เดี๋ยวซื้อมาให้เดี๋ยวไปตัดผมก่อน <coughs> พาดมาใส่นั่นอ่ะ ใส่ตรงนู้นนี่เรามันไม่โดนสายไฟใส่ช่องนู้น เออแล้วก็เสียบ นี่ได้เลยครับเอาไว้ยก ต้นไม้ไว้ยกของครับทีนี้ สองเส้นพอดีเลย ฝนตกไหม พี่ไปเที่ยวเนี่ยฝนตกไหมเหรอ
มี ตกอยู่วันนึง
วันวันไหนวันแรกที่ไปนะ
ครับ
ตกแรงไหม
ใช่
นี่ หนักเลยบ่ นานไหม
ก็ตกตอนกลางคืนเนาะ
อ๋อกลางคืนบ่
ครับ
โอ
แต่
้
โอ้ชุ่มอยู่ดิน
ชุ่มเลยใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยนี่ มันรั่วตรงนี้แรงแท้ เอาอะไรมาพันหน่อย <coughs> อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา ดูแลขึ้นอยู่กับเรารดน้ำครับ ตรงนี้ แต่มันก็ชุ่มดีอยู่นะ ต้นตะโกนี่นี่ออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยออกแล้วดิ ไอใบมันเริ่มผลิออกแล้วดิ นี่ ใบใหม่เริ่มผลิออกแล้วนี่ เดี๋ยวรอดูครับ เฮ้ยทุกวันนี้คนเขา คนเขาหันมาทำไม้ล้อมกันเยอะนะ ไอ้ที่ผมทำนี่ก็เพราะ เพราะว่าผมมีรถไง มันก็เลยทำได้ครับมีรถเป็นของตัวเองเอาไว้ยก แต่เสียดายต้นนี้มากเลยดูว่าโอ้โหเนี่ย สงสารมากเลยเดี๋ยวต้องซื้อยามาทาครับ ทา นี่ ชุ่มอยู่ เจ้าร็อกก็น้ำมันยังไม่มาป่ะ น้ำมันมายัง ยัง แยกน้ำมันแล้วยังไม่มาครับ ซื้อหัวแยกมาใหม่ก็ยังไม่มาวันวันพี่เก่งมามาถึงกี่โมง
มาช่วงเช้า
ฮะ
ช่วงเช้าผมกำลังนั่งตัดเหล็กอยู่เลย
นี่
ครับ
เอาแล้วแกมาแล้วแกก็ไปเลย
ครับ
เอา แกไม่ได้ไปคุยเลยนะ
คุย
บอ
กับแกคุยแบบนึงเลยแกว่าโอ้เดี๋ยวต้องรีบกลับก่อนเดี๋ยวมีงานเยอะ
บอ โอ้ยมาแค่มาส่งไฟแล้วก็รีบกลับเลย ไม่ยอมดูเจ้าร็อกให้หน่อยเลยเนี่ย
ลืมบอกแกด้วย
นะ เดี๋ยวต้องให้ช่างมาไล่น้ำมันให้แล้ว มัน อาการมันคือว่า ถ้าเราจอดค้างคืนปุ๊บ มันสตาร์ทติดปุ๊บ ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีอ่ะ มันก็ค่อยดับปุ๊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 บ แล้วมันก็จะดับไปเลยครับเหมือนน้ำมันมันมันไหลกลับเข้าถังไปคืนอ่ะในกองมันไม่มีอ่ะมันมีคาแค่อยู่แค่ในปั๊มอ่ะ มันอาการมันอาการนี้ใครเคยเป็นบ้าง ผมก็เลยไปซื้อตัวแยกมาใส่ใหม่แต่ก็ แยกน้ำมันยังไม่มานะแต่เราถอดสายดูแล้วก็ไปดูด น้ำมันก็ไหลออกจากถังแรงอยู่นะ เฮ้ยเสียงอะไรไอ้ทอง เอ้ทอง ไม่เจอกันนานเลยหลายวันเลยเนี่ยนะ ไปไปไป ไปตัดผมก่อน ตัดผมก่อนครับ ไปตัดผมก่อน ตัดผมก่อนอีรอแล้ว ทองอยู่นี่นะ อยู่บนนี้ละเอ้า อยู่บนนี้นะ นั่นละ ไป อู้เอาเสื้อผ้าไปไหนนี่ ฮะ
เอาไปรีด